เนี่ย ขึ้นมาเอาน้ำแล้ว เดี๋ยวเดินลงไปดูต่อ เนี่ยครับเดินลงเขาอย่างเงี้ยครับ หน้างาน ให้เห็นภาพมุมสูงนะ หลังอาจารย์กิตโศกอยู่ ตอนนี้กำลังดึงไปแล้ว เราอยู่ภาพมุมสูงกันครับให้เห็นนะ เนี่ยครับ ดินค่อนข้างสวยนะครับ ชั้นปลูกปาล์ม แต่พอลงไปปุ๊บก็เป็นหินเลย ให้ดูหลายๆมุม น่าจะแป๊บเดียวแล้วครับพอได้แนวได้อะไรแล้วบัดนี้ก็ขุดไล่ๆออกไปเลย จานกิต แต่เหนื่อยยังไม่หายเลย ใช้ไปตอกหลักเมื่อกี้เนี่ย มาถึงก็ใช้เลยลูกพี่ อยู่กับ Sany ครับ Sy สองศูนย์ห้า C นะครับ กับหจกสมศักดิ์ เอส เค ที ไอ้หนุ่มจีน นะครับ รอเล้าการเลยนะครับสีนี้ ดำตัดขาวเนี่ย ดูแล้วมีพลัง ไม่รู้ว่ารถจะมีพลังสู้หินได้ไหม ดูเอาครับพี่น้อง จานกินกำลังไล่ออกไปแล้ว แต่ว่าไม่ติดฝนอาจารย์กิตน่าจะไปกับเยอะแล้วครับวันนี้นะครับฝนตกเพิ่งหยุดตก ฝนเพิ่งหยุด ขุดเนี่ยมันทำใจเลยครับหน้าฝนเนี่ยไม่ใช่หน้าฝนแหละ ตกทั้งปีครับภาคใต้เนี่ย ปีนี้ต้นไม้ไม่เหลืองเลยนะครับหญ้าไม่เหลืองไม่อะไรเลยเขียวทั้งปีปีนี้นะครับฝนดี ดีเสียเหลือเกินนะครับสุราษฎร์เราปีนี้ เขตที่ขุดก็อยู่ดอนสักนะครับเป็นสระโครงการ นะครับขุดตรงนี้บริเวณเขาตรงนี้สี่ลูกครับ พื้นที่ค่อนข้างยากนะครับพื้นที่ไม่เสมอ คนขับก็ต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองครับขุดนะครับอยู่คนเดียว ทำให้สวยด้วยอาจารย์นะครับ พอบ้านอาจารย์กิตก็อยู่ดอนสักครับพี่น้องแต่ว่าไปอยู่การดิดนะครับ นี่คือบ้านเกิดอาจารย์กิตอยู่กับรถขุดมาก็ โอ้ยี่สิบปีแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งมาขับสองร้อยได้ประมาณสองปีนี้นะครับสองปีนี้นะครับเมื่อก่อนร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบนะครับกับนาออง ตอนนี้มาอยู่กับพี่นกนะครับ กับหจกสมศักดิ์เนาะ เหลือแต่อาจารย์เดียวครับ ตอนนี้ก็กลับมาขับสองร้อยเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ทิ้งไปประมาณสิบกว่าปีนะนะครับสองร้อยอาจารย์กิต กลับมาก็ขุดสระเหมือนเดิมครับเมื่อก่อนอยู่ตนากุ้งนะครับ สองปีแล้วครับเข้าปีที่สองแล้วนะครับ อยู่ภูเขาเนี่ยนะครับเมื่อก่อนอยู่นากุ้งอย่างเดียว กลับมาลื้อฟื้นวิชากันใหม่หมดนะครับได้หมดเหมือนเดิมนะครับคนมีประสบการณ์เนาะ ชื่อเสียงอาจารย์กิตก็ไม่ต้องพูดถึงครับในวงการรถขุดเขตย่านนี้ครับรู้จักกันไปทั่วนะครับ ใช้คำว่าจมยากครับคนคนนี้ครับ ทีมงานบอกเลยนะคนขุดอ่ะ อาจารย์กิตขับมายังไม่จมนะครับยังไม่เคยจมกับเพื่อนนะครับ ต้องใช้คำว่า ถ้าไม่มั่นใจอาจารย์กิตไม่ลงนะนะครับไม่ฝืนด้วยนะครับ เอาชัวร์อย่างเดียวถ้าคิดว่าลงได้ขึ้นได้อาจารย์กิตลงอย่างเดียวเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ ถ้าคนทั่วไปมีประสบการณ์กันลงแล้ว แต่อาจารย์กิตไม่กลัว ถ้าคิดว่าไม่จม อาจารย์กิตจะเช็คก่อนครับ แต่เราดูเหมือนจะจมนะ แต่สำหรับอาจารย์กิตได้เสมอ นี่ เริ่มไล่ไปไล่ไปแล้วครับ ใครขุดสระบนเขาได้โอ้สวยๆนี่ฝีมือมากแล้วนะครับขุดไม่เสมอแบบนี้ บรรยากาศก็สวยครับสวนปาล์ม แต่ค่อนข้างอบอ้าวนะครับตรงที่ผมยืนอยู่บนเขาเนี่ย มันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเลยนะครับแต่พอเราลงจากเขาไปปุ๊บมันจะแดดทั่วอาณาจักรเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นแบบนี้พอลงจากออกจากเขาไปปุ๊บแดดครับข้างนอก แต่พอสาบแบบอยู่บนเขาแบบนี้มันสวยครับเวลาตัดตัดข้างแบบนี้เนี่ยแล้วก็สระอยู่ข้างล่างเนี่ยสวยครับ ลูกค้าจะได้เป็นที่เก็บน้ำเนาะ เดี๋ยวให้อาจารย์กิตไล่ไปก่อน จะมาดูอีกทีตอนแต่ง slope อาจารย์กิตนะครับ เดี๋ยวจะพาไปนั่งข้างบูมด้วย ไปดูการเจาะหิน ให้ดูหลายๆมุมมุมฝั่งนั้นด้วย วันนี้ต้องจัดครับเพิ่งมาถึง เดี๋ยวไปดูก่อน อาจารย์กิตทำอะไรอีกจอดอีก ปาล์มลูกนี้ก็ลากทิ้งไม่ยอมทิ้งตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ถ้าไม่ใส่รองเท้ามาบูทมาหมดสิทธิ์ครับ ดีที่ใส่รองเท้าบูทมา อ๋อลักลัก เอาอีกแล้ว อย่าบอกนะเอออย่าเหยียบหน้าลักพอละเออ จะเหยียบแต่หลักอย่างเดียวเกียดปักให้แล้ว ไม่ใช่แล้วอุ้ยหินครับเป็นชั้นหินเลย เสียดายบุกกี้มันเล็ก อุ้มดินไม่ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสเราจะแวะไปถ่าย Sany เจ้าบูมยาว Sy เจ็ดห้า ซี ครับสีขาวเหมือนกันขาวดำนะครับบูมยาวนะครับ เจ็ดห้าครับทำเป็นบูมยาว ทำงานเหมือนกันหน้างานใกล้ๆกันประมาณ สองสาม โลเนี่ยพี่น้อง เราแวะไปถ่ายอยู่ ไปดูสีแปลกตาครับสีเดียวในประเทศ ใครสนใจติดต่อนะครับจ้างงานเนาะในหจกสมศักดิ์ เอส เค ที ครับสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวบอกเบอร์โทรให้ เนี่ย ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สามครับ บริการทุกอย่างครับแมคโครขุดสระ ยกโคกปลูกทุเรียนเคลียริ่งครบหมดครับเกี่ยวกับแมคโครเล็กใหญ่ได้หมดครับมีทุกรุ่น โอเคนะพี่น้องนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ